สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์แขกคเนทิพย์หรืออาจารย์แขกล้านศรัทธานะคะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อเรื่องมรสุมชีวิตเราจะพิชิตได้อย่างไรนะคะ ของคนเกิดวันจันทร์ ว่าแล้วไม่รอช้าเรามาจับไพ่กันเลย คนเกิดวันจันทร์มรสุมที่ผ่านมา เราจะพิชิตมันได้ไหมเราจะชนะได้หรือเปล่า คนเกิดวันจันทร์สำคัญที่สุดนะ คือติดห่วงครอบครัวบ่วงครอบครัว มันเหมือนกับเราอยากจะทำอะไรได้มากกว่านี้ อยากจะไปได้ไกลกว่านี้ อยากจะสำเร็จกว่านี้ แต่มันมีบ่วงบางอย่างที่เราดึงเราไว้อยู่เราเลยไม่กล้าตัดสินใจ แต่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือ ถามว่าจะผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้ แต่เราต้องคิดวิเคราะห์ให้ดี เป็นคนคิดเยอะแล้วก็คิดมาก ไม่ค่อยไว้ใจคนอื่นจนระแวงไปหมด ดังนั้นปัญหามรสุมที่เข้ามาหนึ่งคือความคิดมากของตัวตนของเราก่อนนะคะ กับ2นะคะ ไฟในใจเราอะภายนอกบุคลิกภายนอกเนี่ยบางคนดูไม่รู้เลยว่าเราเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็ร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการตัดสินใจอะค่ะ ค่อยๆแก้ทีละ step อย่าหุนหันพลันแล่น เมื่อเราหุนหันพลันแล่นเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของมรสุมต่างๆนะคะ ห่วงครอบครัว ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง คิดแต่เรื่องของคนอื่นวันๆไม่ค่อยคิดเรื่องตัวเองเลยนะ คนเกิดวันจันทร์ดังนั้น ตัดบ่วงตรงนั้นออกหน่อยนะลูกไปทีละข้อ ห่วงใครค่อยๆ แก้ไปทีละ step อย่าเอาทุกห่วงมารวมกับตัวเองจนเรามีหลายห่วงด้วยกันนึกออกปะแล้วก็ที่สำคัญนะมาในให้สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ในเรื่องของเอกสารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของหนี้สินต่างๆ ที่คนเกิดวันจันทร์เครียดมาก ไปทีละข้อเหมือนที่บอกเนาะเดือนนี้เป็นเดือนทุลักทุเลของคนเกิดวันจันทร์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอทางออก สิ่งที่มองว่าช่วยเหลือคนวันจันทร์ได้ก็คือการเข้าหา คนในครอบครัว เปิดใจคุย เปิดใจให้เขารับตัวตนของเรา เปิดใจในสิ่งที่เรามีปัญหาต้องกล้าคุย ถ้ากล้าคุยจะเจอทางออก ถ้าไม่กล้าเราจะมรสุมอยู่อย่างนี้แหละ จะไฟที่มันจะเผาใจตัวเอง ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงของคนเกิดวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่มีมรสุมในชีวิตเนาะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือให้ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับแสงไฟเนาะ การถวายน้ำมันตะเกียงนะคะ ข้อ 2สำคัญมากเลยคนเกิดวันจันทร์ ไม่กล้าทำกังวลกลัวอาย คิดมาก คือการขอขมาพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเราสำคัญที่สุดคือพระในบ้าน ดูแลพระในบ้านให้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่พระในบ้านเรานะคะ ท่านมีความสุขกายสบายใจแล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรไม่ตกอับหรอก แต่ต้องทำด้วยใจนะ หลาย ๆ คนมักจะชอบทำเพราะว่าอยากทำเพื่อชีวิตดีขึ้นนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ